คำว่า เฟซล็อค อันเนี้ย เย็บซ่อนใต้ผิวหนังเย็บเย็บยังไงเนาะ
อา
เนี่ย
เย็บยังไงคะเย็บยังไงคะ
นี่เย็บยังไงเนี่ยจะให้ดูจะให้ดูนะนี่แม่ ผมสอนแม่เลยนะ
อืมอะ คุณหมอขา แม่ช่วยค่ะคุณหมอ
อ่า อันนี้ก็คือผิวหนังนะผิวหนังเนี่ยผิวหนังอันเนี้ยสองรูปเนี่ยผิวหนังเนาะ อันนี้เขามาขยายให้ใหญ่อันนี้ขนไงนี่ขน หน้าคนมีขนเนาะ อันนี้ก็หนังกำพร้าชั้นนอกอันนี้ชั้นก็เรียกว่าเอ่อ dermis ก็ได้นะอันนี้ก็เป็นชั้นไขมัน แล้วไอ้ที่ แดงๆเนี่ยเป็นชั้นกล้ามเนื้อ
แน่
เนาะ ชั้นกล้ามเนื้อ
ค่ะ โอ้โฮ
เนี่ยเนี่ยก็คืออันเดียวกันเนี่ย
โอ้โฮ
อันเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นชั้นกล้ามเนื้อกับชั้นไขมันมันติดกันเนี่ยกล้ามเนื้อก็มีเยื่อหุ้มกล้ามเนื้ออยู่ตรงนี้เนี่ยเขามาขยายให้เห็นชัดๆตรงนี้ อันนี้เป็นกล้ามเนื้อ นะเขาเรียกว่า muscle layer อันนี้ก็เป็น layer used for facelift มันก็คือ SMAS นี่เขาเขียนไว้ SMAS ตรงนี้เนาะ เนี่ย ทุกครั้งที่เย็บแต่ละจุดจะต้องล็อกไปที่ SMAS face lock ล็อกที่ SMAS นะครับไม่ใช่ตัดแล้วเย็บเพราะฉะนั้น ของดีต้องซ่อนรอยและฝังไว้เหมือนกับของเราเหมือนร้าน ตัดสูทเนี่ย
อา
เราเราไม่ได้รับตัดรับตัดเกงยีนไม่ได้ตัดเสื้อยืดตัดเกงในนะ
ค่ะ ค่ะ
เราตัดสูทเพราะฉะนั้นสูทก็คือตะเข็บต้องเนียนกิ๊บเลยแล้วก็ซ่อนรอย
เหมือนกับม้วนซ่อนเข้าไป
ม้วนซ่อน
โอ้
นะเพราะฉะนั้นเเมื่อก่อนเนี่ย
โฮ
<coughs> คนก็จะเข้าใจผิดคิดว่า face lock <laughs> มันก็คืออะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เย็บ SMAS SMAS เนี่ยมันคืออะไรอ่าตอนนี้อยากรู้ไหม SMAS คืออะไร
ค่ะ อยากรู้ค่ะ
SMAS มันก็คือเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อ เนี่ยหน้าคนนะหน้าคน
อืม ค่ะ
พอเราเปิดแผลเข้าไปเนี่ยเปิดกรีดลงไปปั๊บเนี่ยกรีดไปตามตะเข็บเนี่ย พอพลิกออกมาปั๊บเนี่ยเหลืองๆนี่ก็คือชั้นไขมันนะ ไอ้ไอ้หนังก็จะเป็นสามชั้นเหมือนที่เราพูดเมื่อกี้
ค่ะ
เนี่ยหนัง ชั้นไขมัน อันนี้ก็เป็นเนื้อนะครับเป็นผิว นี่ก็คือเหลืองๆคือชั้นไขมันพอเปิดปั้งมันก็เจอเยื่อขาวนี่แล้วเยื่อขาวนี่แหละก็คือ เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อ เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อย่อมาจากว่า SMAS ย่อมาจากว่า superficial musculo musculo คือ muscular
โอ้
aponeurotic ตัว A เนาะ ก็คือ เอ่อเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อนั่นแหละตัว S สุดท้ายก็คือ system ก็ย่อมาเป็น S M A S ก็มันก็คือ เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้น ถ้าเรากรีดลงไปแล้วสิ่งแรกที่เราเจอมันคือเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อ เราก็ดึงหน้าแล้วก็เอาเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเนี่ยล็อกนะ
อื
ในระบบของธีรพร
ม
เราทำทั้ง SMASectomy ก็คือเอาเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อ SMAS เนี่ยขึงตัดและเย็บ
อืม
หรือ SMAS plication คือเอาตัวไม่ตัดนะ แต่ดึง SMAS มาแล้วเย็บด้วยก็มีนะ
อ๋อ
แต่ที่สำคัญที่สุดของธีรพรจะเย็บแบบระบบระบบ สาม เอส
อา
คือ หนึ่ง S ที่หนึ่ง skin S ที่สอง
อา
SMAS S ที่สาม scalp ก็เป็น skin scalp SMAS
ใช่
skin scalp SMAS สามตัวเนี่ยเอามารวบเป็นรวบเป็นขดสปริงเลย มันเป็นความลับที่บอกไม่ได้
อืม